สวัสดีครับ ผมนายอรรถพล นงพาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรใน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรใน ตั้งอยู่ที่ตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัย ซึ่งตำบลไกรในนั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รพสตด้วยกัน สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรในนั้นรับผิดชอบทั้งหมด 10 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมดประมาณ 4,500 คน มีวัดทั้งหมด 5 วัด มีโรงเรียนทั้งหมด 6 โรงเรียน โดยแบ่งเป็นโรงเรียนมัธยมจำนวน 1 แห่งด้วยกันนะครับ มีบุคลากรทั้งหมด 8 คนนะครับ แบ่งเป็นสายวิชาชีพทั้งหมด 5 คน สายสนับสนุน 2 คน และก็ผู้พิการมาตรา 35 อีก 1 คนครับ โดยสายวิชาชีพทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วยพยาบาลวิชาชีพจำนวน 2 คนนะครับ นักวิชาการสาธารณสุขจำนวน 1 คน เจ้าพนักงานสาธารณสุขจำนวน 1 คน และเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขจำนวน 1 คน โดยรพสตไกรในนะครับ ให้บริการทั้ง 5 มิติ ได้แก่ ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาโรค ฟื้นฟูสภาพ และก็คุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญนิดโมเฟื่อง อายุ 25 ปี ผู้พิการทางการมองเห็น จ้างงานโดยบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน จ้างงานมาแล้ว 2 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 ค่ะ
หน้าที่และงานที่รับผิดชอบ 1. บันทึกอุณหภูมิตู้เย็นวัคซีน ห้องคลังยาและเวชภัณฑ์ 2. บันทึกงานต่างๆ ลงโปรแกรมตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น การตรวจคัดกรอง NCD คัดกรองภาวะโภชนาการ เยี่ยมหลังคลอด บันทึกการตรวจฟัน และพิมพ์เอกสารต่างๆ 3. จัดเก็บยาและเวชภัณฑ์มิใช่ยาและเบิกจ่ายยาประจำวัน เช็คยาให้ตรงตาม stock card และทำความสะอาดห้องคลังยา 4. เก็บเวชระเบียนในแฟ้มครอบครัวเป็นประจำทุกวัน 5. ร่วมกิจกรรมในชุมชน เช่น การรณรงค์อุบัติเหตุ การคัดกรอง การลงหมอพร้อม การรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ การยืนยันตัวตนของผู้มารับบริการ ผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมา งานที่ภาคภูมิใจ คือ การได้รับมอบหมายการบันทึกรับจ่าย และตัดยอดยาให้เป็นปัจจุบัน เพราะเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถ และละเอียดรอบคอบ หน้าที่ที่ทำได้ดีคือ 1. การพิมพ์หรือบันทึกข้อมูล ในการคัดกรองต่างๆ ซึ่งต้องมีความละเอียดรอบคอบ 2. การทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอ เรื่องที่ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นคือ การช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชน เช่น การเข้าร่วมประชุมชมรมผู้สูงอายุในหมู่บ้าน การเข้าร่วมกิจกรรมโครงการกองทุน ผลการดูแลสุขภาพ จากการเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้ได้รับความรู้และประโยชน์ของการดูแลสุขภาพ คือการเริ่มปรับพฤติกรรม การกิน เริ่มกินอาหารที่มีผักใบเขียว ผลไม้ และดื่มน้ำให้ครบวันละ 8 แก้ว ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที ผลการออม คือ ออมเงินจากเงินเดือนที่ได้รับ โดยวิธีการเปิดบัญชีใหม่ แบบเงินฝากประจำ 2. ซื้อทองเก็บไว้เมื่อมีโอกาส การช่วยเหลือสังคม ชุมชน หรือสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกมีคุณค่า คือการลงช่วยทีมรพ.สต.คัดกรองสุขภาพกายจิต ให้ประชาชนในเขตรับผิดชอบ ทำให้รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือทีมงานรพ.สต.และได้ช่วยให้ประชาชนได้รับการคัดกรองสุขภาพ เป้าหมายการทำงานในอนาคตคือ การได้มีงานทำและได้บรรจุรับราชการ
ครับ ก่อนหน้าที่รพ.สต.ไกรในนะครับ จะมีน้องผู้พิการนะครับเข้ามาทำงานกับเรานะครับในส่วนนี้นี่เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลคลังยานะครับ การลงบันทึกข้อมูลสุขภาพนะครับ การรับงานสารบัญลงรับหนังสือนะครับ แล้วก็การทำ e-claim คีย์ข้อมูล e-claim นะครับกับทางสปสช.นะครับ หลังจากที่รพ.สต.ไกรในนะครับ ได้มีน้องผู้พิการนะครับมาทำงานกับเรานะครับ แล้วก็ได้รับหน้าที่ในส่วนงานที่เราได้มอบหมายให้น้องได้ทำนะครับน้องก็ได้มีการฝึกพัฒนาทักษะฝีมือนะครับ พัฒนาทักษะความสามารถจนเกิดความเชี่ยวชาญ ความชำนาญนะครับ แล้วก็ทำงานได้ออกมาได้ครบถ้วนถูกต้องนะครับทำให้ตรงส่วนนี้เนี่ยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างมากครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ ผู้พิการนะครับมาทำงานกับเรานะครับ แล้วก็สนับสนุนผู้พิการมาทำงานกับเรานะครับ ขอขอบคุณครับ ครับและสุดท้ายนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรใน ต้องขอขอบคุณบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน ที่ได้จ้างงานคนพิการ และทำให้คนพิการนั้นได้มีงานทำมีรายได้ อีกทั้งยังช่วยเหลือดูแลครอบครัวได้อีกด้วยครับ และทำให้ตัวเองนั้นมีการพัฒนาทักษะความสามารถของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ